ผมจะทดลองอะไรกับ Minecraft สักหน่อยฮะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ครีปเปอร์ยักษ์ระเบิดหมู่บ้าน ให้ monster ต่อสู้กัน แอบเข้าเซิร์ฟคนอื่นแล้วไปป่วนเขา หรือให้ดู seed ที่เจ๋งที่สุดฮะ นี่เป็น seed ที่เจ๋งที่สุดเลยฮะ เมื่อเราเกิดมาเนาะให้เราไปที่บ้านหลังนี้เลยนะ นี่ และด้านบนดูมีประตู Nether ด้วยโว้แต่ไม่ว่ายังไงนะ เราต้องมาที่บ้านหลังนี้ก่อนเลยนะ แล้วเข้าไปข้างในบ้านกันนั่นเองเดี๋ยว โอ้ยเขายากจริง โอเค เข้ามาแล้วเราเปิดกล่องดูเลยครับ ในนี้นะครับผมก็จะมีเพชรอยู่ทั้งหมด 6 เม็ดนะครับผม แล้วก็ เจ้าตัวของ obsidian อีก 5 นั่นเองเนาะ ส่วนเมื่อเรามีครบแบบนี้เนาะ ด้านบนฮะ มีอะไรครับ ประตู Nether ฮะ แล้วถ้าลงไปอีกใต้ดินนะครับ เราก็จะเจอ abandoned mineshaft นั่นเอง และลงไปอีกนิดนึงนะ เราก็จะเจอกับ stronghold นั่นเองโอ้นี่ประตู portal เลยนะ และลงไปอีกนิดนึงครับ เราจะเจอกับฐานทัพ Warden นั่นเอง โอ้แม่เจ้ามันใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย โคตรเจ๋งเลย มึงจะใหญ่ไปไหนเนี่ย ใหญ่เกินไปแล้วโหแบบมันกว้างมากเลยนะ เป็นเหมืองที่ใหญ่มากเลยนะ ตอนผมเล่นเอาชีวิตรอดผมไม่ได้เจอใหญ่ขนาดนี้เลย แต่แบบโอ้ seed นี้คือสุดมากอะมีครบทุกอย่างเลยไม่น่าเชื่อ ใหญ่มากเลยนะดูดิ เออ เจ๋งดีแฮะ เจ๋งดีแฮะ seed นี้อยู่ใต้ลิงก์ description เลยนะครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่า seed อะไรเนาะ ว้าว ดูใหญ่มากเลย แล้วด้านบนอยู่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนึง ด้านบน stronghold อยู่ไหนแล้ว หาไม่เจอ แป๊บหนึ่งนะ เอาอยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย stronghold stronghold อ๋อ นั่นนั่นนั่น นี่ดูดิ ตรงนี้คือ stronghold อ่ะ คือแบบ โอ้โห อยู่จุดเดียวกันหมดเลย แค่ลงมาใต้หมู่บ้านเองนะ โคตรเจ๋งเลยเฮ้ย challenge ต่อไปดีกว่าฮะ นี่จะเป็นศึกระหว่าง Warden monster ที่เก่งที่สุดใน Minecraft เลยนะ และก็สู้กับม็อบตัวใหม่นั่นเองครับ อย่างเจ้า TV Man นั่นเอง มาดูว่าใครจะชนะ เอาแล้วโอ้ยอย่างเลยวะครับ โอ้ย เฮ้ย อ้าว เดี๋ยว Warden นี่แพ้เลยเนี่ย โอ้เดี๋ยวเอามาอีกรอบนึง เอาแล้ว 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 ยังไง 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 Warden ตายอีกรอบเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวผมจะเพิ่ม Warden เป็น 2 ตัวดูดีกว่าว่าจะรอดไหม ล่ะ พร้อม วางมาเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เอาแล้ว เอาแล้ว จะยังไง จะยังไง Warden Warden มันจะสัมผัสได้เนาะ ด้วยเสียงนั่นเองเนาะ เอาแล้วครับ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปหาแล้ว มาดูว่าระหว่าง TV Man กับ Warden 2 ตัว ใครจะชนะอีก ดูดิ เอาแล้ว เอาแล้ว เอา อ้าว เฮ้ย TV Man รอบนี้นายแพ้นะเนี่ยเอาจริงๆ TV Man มันก็เสียเลือดแล้ว เสกใหม่ดีกว่า เสกใหม่เลยปั๊บ ยังไง ยังไง Warden 2 ตัวกับ TV Man นะ ดูโอ้โหโอ้โหไม่รอดอยู่ดีฮะ Warden 2ตัวก็ยังเอาชนะ TV Man ไม่ได้ตัวต่อไปดีกว่า แล้วถ้า Warden สู้กับตัวนี้ล่ะ 3 2 1เอาแล้ว Warden เริ่มแล้ว คำรามแล้วโอ้โหคำรามเก่งมากเลย Warden เนี่ย <laughs> มาแล้วยังไงเอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับ สู้อ้าว เอา Warden ชนะครับตัวนี้ไม่น่าเชื่อเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งดูดีกว่า มาลองดูว่า Warden จะสู้กับ Cameraman ได้หรือเปล่าปล่อยไปแล้วฮะโอ้โหสู้อย่างเร็วเลยพอปล่อยปุ๊บสู้กันทันทีเลยโอ้โหอ้าว Warden แพ้อะคิดดูดิ โอเค เสกมาเพิ่มดีกว่า Warden ลงไป ไป2ตัวเลยลุมมันฮุบยังไงยังไงยังไง Warden หมายถึง Warden นะยังไงยังไงแพ้ Cameraman ว่ะ โอ้สุดจริงๆฮะ การต่อสู้เรายังไม่จบเพียงแค่นี้ครับช่วงหน้าฮะเราจะให้บิ๊กบอสมาต่อสู้กับ Warden ครับและเรายังจะมีการทดลองระเบิดหมู่บ้านด้วย ครีปเปอร์ยักษ์ตัวนี้ฮะ แต่ในตอนนี้ผมอยากจะลองเข้าเซิร์ฟคนอื่นก่อนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะ อุ้ยตกใจ ฮัลโหลสวัสดีครับขอแอบเข้าหน่อยนะ อุ้ยเขากำลังสร้างอยู่เลยเขากำลังสร้างบ้านอยู่เลยหุ้ยสวยมากเลยนะ หลังโคตรใหญ่เลยโอ้โห โคตรสวยเลยอย่าลืมไปติดตามช่องพี่เขาด้วยล่ะ อยู่ใต้ลิงก์คลิปชั่นนี้นะช่องพี่เขา เฮ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับถือ command อยู่ซะด้วย วางระเบิดไปเลยดีกว่า <laughs> เฮ้ยตรงนี้ไม่เหมาะตรงนี้ไม่เหมาะเอาไปเอาไปเอาผมจะระเบิดแล้วนะ อันนี้ดูดิว่าเขาจะมาไหม มาดูดิ เอนานจัง <laughs> โน มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  วางดิครับรออะไรครับวางดิครับ ผม วางดิฮะวางไปแล้วฮะวางแล้วฮะวางแล้วฮะ <laughs> ทุกอย่างเร็วเลยอ่ะ <laughs> ก็ทุกอย่างเร็วเลยอ่ะ ทำอะไรกันเนี่ย <laughs> ก็เต้นกันแล้วอ่ะผมไม่มีท่าเต้นผมไม่มีท่าเต้นผมก็หยอกนะครับพี่ผมก็หยอกนะครับ <laughs> ผมไม่มีท่าเต้นไงผมก็วางระเบิดไปเลย <laughs> แต่ก็ทุกอย่างเร็วเลยนะ โอเคโอเคโอเคมาแกล้งแค่นี้ดีกว่าเนาะกลับไป challenge ต่อไป กลับมาในช่วงต่อสู้กันต่อนะครับผมให้ Warden ทั้งหมด10ตัวครับปะทะกับ Cameraman ตัวใหญ่ฮะดี พร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ ยังไง คำนวณอะไรกันเนี่ย Warden กำลังเดินไปหาแล้วฮะตอนนี้ ยังไง Cameraman ยังไงเอาเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะ Warden ฮะเรียบร้อยฮะทีละตัวทีละตัวเหลือ3ตัวแล้วโอ้โห หมดฮะ Warden เราคือ Cameraman ไม่รู้สึกอะไรเลยอะคือ Warden เราตายหมดแล้วค่ะ <laughs> โอ้ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับข้างหลังผมครับคือ creeper ตัวใหญ่ยักษ์แล้วมันกำลังจะระเบิดหมู่บ้านแห่งนี้ครับ แต่ผมว่าเราน่าจะเพิ่ม villager ไปในหมู่บ้านก่อนเพื่อให้มันดูเป็นหมู่บ้าน villager จริงๆนั่นเอง เสกไปเลยฮะให้ระวังมั่วๆไปเลยเนาะให้ villager มันกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆเราดูว่ามันจะรอดไหมยิ่งในคอกนะยัดไปเยอะๆเลยก็น่าจะดีแต่ถ้าเยอะเกินก็เดี๋ยวเกม lag เนาะ เดี๋ยวทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันระเบิดได้ไงข้างใน creeper ครับผมบรรจุ TNT เอาไว้หลายร้อยลูกเลยกันนะครับผมและผมจะให้มันระเบิดพื้นที่แห่งนี้ว่ามันจะเหลือแค่ไหนเอาละถึงเวลาแล้วที่ผมจะระเบิดใน3 2 1รีบหนี TNT ได้แล้วเพราะมันกำลังจะระเบิด โอ้เอาแล้วระเบิดแล้วโอ้โห วิลเลเจอร์ ไม่เหลือเลยโอ้โหเอาแล้วฮะรีบระเบิดแล้วฮะ ระเบิดแบบเยอะมากๆเลยฮะ โอ้ยโอ้ยปลิวมาถึงผมเลยฮะโอ้โหอยู่ตกอยู่ข้างๆผมด้วยฮะ ยังไงยังไง ว้าว สุดยอดไปเลยฮะ หมู่บ้าน แหว่งไปเลยทีเดียวแต่ก็ยังเหลือเนาะพื้นที่หมู่บ้านนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยสำหรับผมเอ๊ะเดี๋ยว เอ๊ะ villager รอดได้ไงเนี่ย เดี๋ยวมึงรอดมาได้ไงเนี่ยตัวหนึ่ง ฮะเฮ้ยไม่ใช่แค่ตัวเลย โอ้โหยังอีกโอ้โห เฮ้ย villager รอดหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยเอาไปเล่นไปเนี่ย ที่จริงน่าจะยัดไอ้ได้สัก500ลูกนะน่าจะไม่เหลือโอ้โห villager ยังรอดแฮะจบการทดลองฮะ กด Subscribe ให้ผมหน่อยครับ ฝันของผมจะได้เป็นจริงสักทีครับ 10,000 Subscribe